สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bigger Drummer นะครับ วันนี้ก็ยังมาสอน ลูกเล่นไฮแฮทหมอลำแบบเท่ๆนะครับ หรือบางคนจะเรียก ลูกกระตุกนะครับ แบบที่ตีไปเมื่อกี้นะครับผม โอเค มาดูโน้ตกันเลยนะครับ ให้ฝึก ที่รูปมือก่อนนะครับ รูปมือของ snare นะครับ ตีสลับกันนะครับ จังหวะที่ 1 จะเป็นคาเบ็ด2ชั้น จังหวะที่ 2 จะเป็นคาเบ็ด1ชั้น จังหวะที่ 3 จะเป็นคาเบ็ด2ชั้น จังหวะที่ 4 จะเป็นคาเบ็ด1ชั้น สลับกันไปกันมาอย่างนี้นะครับผม อาจจะตีดูก่อนนะครับ one e and a two and three e and a four and ขวาซ้าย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  one e and a two and three e and a four and ขวาซ้าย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 โอเคนะครับ ฝึกตรงนี้ให้คล่องนะครับ จนจำได้แบบหลับตาตีก็จำได้นะครับ โอเคนะครับ พอได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝึกใส่กระเดื่องนะครับ กระเดื่องเป็นหมอลำนะครับ กระเดื่องของหมอลำจะอยู่ที่ one and three and and one and three and and one ครับ พอ รู้กระเดื่องของหมอลำแล้วก็ลองฝึก เอามือกับเท้ามาใส่พร้อมกันนะครับ one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e and a four and อีกรอบนะครับแบบช้าๆนะครับ one e and a two and three e and a four and ลองตีเร็วๆนะครับ พอตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ลอง move มือขึ้นไปนะครับ มือขวาเป็น cowbell มือซ้ายเป็น hi-hat ตรงนี้ผมไม่ได้เขียนโน้ตให้นะครับ พอตอนนี้ฝึกจนชินแล้วนะครับ เราก็จะมาฝึกนะครับ move มือนะครับ move มือขวานะครับ มาตี snare นะครับ ฝึกแค่มือก่อนนะครับ เท้าอย่าพึ่งนะครับ ดูตามโน้ตนะครับ one e and a two and three e and a four and นะครับ ลืมบอกไปนะครับ snare จะอยู่ที่จังหวะ and ของ one แล้วก็ and ของ three นะครับ อันนี้คือลูกฝึกก่อนนะครับ snare อยู่ที่ and ของ one แล้วก็ and ของ three นะครับ อีกรอบนะครับ one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e and a four and พอตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็ใส่กระเดื่องเป็นหมอลำนะครับผม one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e and a four and one นะครับ ตรงนี้ก็ได้ลูกหมอลำอีกลูกหนึ่งนะครับ สามารถนำไปเล่นได้นะครับ โอเคครับ พอฝึกตรงนี้จนชินแล้วนะครับ เราก็จะมีการหลอกมือเข้ามานะครับ มาดูที่จังหวะ and ของ three นะครับ and ของ three ที่เป็น snare ใช่ไหมครับ ในโน้ตต่อไปคือจะไม่ตีอะไรเลยนะครับ เราจะหลอกมือโดยการที่จะตีโดยการที่จะทำว่าเราจะตี snare แต่เราไม่ตีนะครับ ดูนะครับ one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e and a four and ทีนี้ก็ลองใส่กระเดื่องเป็นหมอลำดูนะครับ one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e and a four and one อีกรอบนะครับ โอเค ฝึกตรงนี้นะครับ ฝึกจากช้าไปเร็วให้คล่องๆนะครับ พอฝึกตรงนี้คล่องแล้วนะครับ ก็จะเหลือการเปิด hi-hat นะครับ ตรงนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับผมจะให้เปิด hi-hat ที่จังหวะ and ของ two นะครับ and ของ three แล้วก็ and ของ four นะครับ เท้าซ้ายเรานะครับ เปิดนะครับ แต่ที่เป็นวงกลมที่ a ของ three นะครับ คือให้เราตีนะครับ คือตีมันจะเปิดอยู่อย่างเงี้ยครับ ดูนะครับ two and three and four and นะครับ and คือเปิดนะครับ พอเป็นตัวเลขคือปิดนะครับ two ใหม่นะครับ two and three and four and นะครับดูกระเดื่องนะครับ two and three and four and นะครับ อีกรอบนะครับ two Two and three and four and two and three and four and นะครับ ลองเหยียบทั้งหมดเลยนะครับ one and two and three and four and one and two and three and four and one นะครับ พอได้แล้วก็ลอง ฝึกเอามือมาใส่ดูครับ มันจะยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ One E and a two and three E and a four and one นะครับผมก็ลองเก็บไปฝึกช้าๆดูครับ หรือบางคนยังเปิดไฮแฮทไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เปิดแค่จังหวะ and ของ two ก็ได้ครับ มันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ one e and a two and three e one e and a two and three e and a four and one e and a two and three e ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ หรือจะเปิด and ของ two แล้วก็ and ของ four นะครับ one e and a two and three e and a four and นะครับ โอเค เก็บไปฝึกกันนะครับผม ขอบคุณครับ